三音节词语的声调搭配：一、一声音节开头。
Tone collocation in trisyllabic words. 1. Word starting with a first tone syllable.
星期一，冰激凌。星期五，星期六。清洁工，捉迷藏，吃苹果。加拿大，高脚杯，堆雪人，花雨伞，吃米饭，哈密瓜，机器人，拨浪鼓，医务室。
ต่อไปเป็นการเขียนฮั่นจื่อนะคะ认识独体字มารู้จักคำศัพท์เดี่ยวอีกตัวหนึ่งค่ะ คำนี้อ่านว่าเทียนนะคะเธอเอียนเทียน เทียนหมายถึงท้องฟ้า นะคะท้องฟ้าอย่างเช่นเทียนคงนะคะท้องฟ้าซึ่งมันเป็นคำตรงกันข้ามกับตี้ที่แปลว่าพื้นดินค่ะ การเขียนเทียนก็มีทั้งหมด4สโตรกนะคะเริ่มต้นจากการ ลากเส้นเหิง e e r e r 3แล้วก็ e r 3 4ค่ะ ลองเขียนดูนะคะ e r 3 4นะคะเทียน คำต่อไป เป็นคำว่าชี่ค่ะ ชี่นะคะ ชี่ คล้ายๆเลข3ถูกไหมคะชี่นะชี่หมายถึงสภาพอากาศหมายถึงอากาศนะคะชี่ ชี่เขียนแบบนี้ค่ะ e ลากจากบนลงล่างนะคะ e แล้วก็เอ e r 3 e r 3แล้วเส้นนี้ไม่ยกมือค่ะ ชื่อนะ e r 3 4นะคะ ต่อไปมาถึงคำว่าหยู ตัวหนังสือตัวต่อไปคือตัวหยีนะคะตัวนี้รูปร่างเหมือนหลังคาบ้านมีหน้าต่างแล้วก็มีฝนตกเห็นไหมคะหยี เสียงสามหมายถึงฝนค่ะ หยีมีลำดับขีดเขียนอย่างนี้นะคะ e e r e r แล้วก็ขีดที่ซานที่3นี่คือไม่ยกมือนะคะ ซานค่ะ e r ซานแล้วก็ลากลงมาค่ะ四 e r 三四หนึ่งจุดค่ะ หนึ่งจุดตรงนี้ค่ะอูนะคะ e r 三四五六นะคะ e 二三四五六七一二三四五六七八ทั้งหมด8ขีดค่ะ 一二三四五六七八ได้แล้วค่ะหยี ทีนี้เราจะมาดูฮั่นจื่อเพี้ยนผังนะคะ ฝั่งของตัวอักษรจีนวันนี้มีคำว่าหนุ่ยแล้วก็ฝั่งสือนะคะเกี่ยวกับตัวหนังสือสองตัวนี้มีความหมายอย่างไรมาดูกันค่ะตัวที่หนึ่งนะคะหนุ่ยเขาบอกว่าหนุ่ยจื่อผังหมายถึงตัวอักษรหนุ่ยหนุ่ยตัวนี้หมายถึงผู้หญิงค่ะ เพราะฉะนั้นตัวหนังสือใดๆก็แล้วแต่ที่มีฝั่งซ้ายเป็นตัวหนุ่ยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเพศหญิงเช่นตัวนี้ค่ะเจี๋ยเจี๋ยหมายถึงพี่สาวนะคะ มา มาหมายถึงคุณแม่นะคะ มีอีกสองตัวค่ะญาติพี่น้องหรือว่า คนในบ้านเราเองนะคะตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อ่านว่าไม่ ไม่นะคะน้องสาว แล้วก็อีกตัวค่ะ เนอไอไหนไหน ไหนในคุณย่า เห็นไหมคะผู้หญิงหมดเลยเจียมาไม่ไหน อีกคำหนึ่งคือสือจื่อผังนะคะสือหมายถึงอาหารการกินนะคะอักษรเกี่ยวข้องกับอาหารการกินเขาบอกว่าปกติแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับของกินล่ะค่ะเกี่ยวกับอาหารเช่นตัวนี้ค่ะฟัน ฟันนะคะข้าวใช่ไหมคะข้าวหรือว่ามื้ออาหารหยินหยิน ดื่มนะคะดื่ม ฟันหยินนะคะ กิจกรรมคู่นะคะจับคู่สนทนาโดยใช้คำว่าไทจุดๆละ นะคะไทจุดๆละ เราเรียนมาแล้วนะคะว่าไทจุดๆละแปลว่ามากๆเลย อะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นเช่น ตัวอย่างค่ะ A บอก他的汉语怎么样นะคะ他的汉语怎么样ภาษาจีนของเธอ เธอคนนั้นนะคะอันนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่3เขาคนนั้นที่เป็นผู้หญิงก็คือเธอนะคะ 怎么样ก็คือเป็นอย่างไรบ้าง ภาษาจีนของเธอเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ตอบมีสองแบบค่ะ不太好ไม่ค่อยดี หรือ ตอบว่า太好了ดีมากๆเลยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะก็คือตอบแบบ negative ก็คือไม่ค่อยดีหรือตอบแบบ positive ก็คือ太好了นะคะ โดยใช้คำตรงนี้ค่ะที่ให้มาทีนี้ถ้าเราจะจับคู่สนทนากันนะคะก็คือโดยการให้ ใช้คำที่เขาให้มาเนี่ยค่ะมาแต่งประโยคเพื่อถามกันอันนี้เป็นคำถามใช่ไหมคะส่วนอันนี้เป็นคำตอบนะคะอย่างตัวอย่างที่หนึ่งนี่อันนี้ข้อนี้เราลองทำดู北京的天气นะสภาพอากาศของปักกิ่ง A ก็จะถามด้วยค่ะ北京的北京的ก็คือของปักกิ่ง北京的天气สภาพอากาศของปักกิ่งตามด้วยคำว่า怎么样นะคะเป็นยังไง怎么样北京的天气怎么样เวลาตอบค่ะเขาให้มาสองคำค่ะหนาวเรามาดูหนาวก่อนนะคะรูปแบบประโยคให้ใช้太จุดๆเลยนะคะ มาดูตามตัวอย่างปุ๊บ ปุเลิงใช่ไหมคะถ้าเราบอกว่าไม่ค่อยหนาวเราก็จะตอบว่าปู ไท เหลิง นะไม่ค่อยหนาวค่ะแต่ถ้าหากว่ามันหนาวมากๆนะคะ หนาวมากๆเราก็จะตอบว่าไท เหลิงละนะหนาวมากเลยนะคะแต่ถ้าเยอะล่ะคะถ้าร้อน B ก็จะตอบว่าไม่ค่อยร้อนเราก็จะบอกว่าปู ไท เยอะนะคะไม่ค่อยร้อนนะ北京的天气怎么样不太热ไม่ค่อยร้อนค่ะแต่ถ้าร้อนมากๆเราก็จะตอบว่า太热了太热了นะคะแบบนี้เป็นต้น ทีนี้ตัวอย่างที่สองจงกัว菜ใช่ไหมคะอาหารจีน A ก็จะถามว่าอาหารจีนเป็นยังไงบ้างก็ถามว่าจงกัว菜怎么样นะคะจงกัว菜怎么样เป็นยังไงนะ B ตอบว่า好吃ใช่ไหมคะไม่ค่อยอร่อยก็เติมคำว่า不太好吃ไม่ค่อยอร่อยค่ะ อาหารจีนเป็นไงจงกัว菜怎么样ไม่ค่อยอร่อยค่ะตอบว่า不太好吃แต่ถ้าอร่อยมากๆเป็นไงคะ อร่อยมากๆเราก็จะตอบว่า太好吃了อร่อยมากๆเลยนะคะ ข้อนี้เหมือนกันนะ那个แปลว่านั้นๆ那个นั้นอะเตี้ยนหญิงภาพยนตร์นะคะ那个电影ภาพยนตร์เรื่องนั้น怎么样那个电影เป็นอย่างไรบ้าง怎么样นะ那个电影怎么样หนังเรื่องนั้นเป็นไงมั่งเนี่ย好看หมายถึงสนุกนะคะสนุกเลย ถ้าบีบอกไม่ค่อยสนุกก็ต้องใช้คำว่า不太好看นะคะไม่ค่อยสนุกค่ะ那个电影不太好看แต่ถ้ามันสนุกมากๆเราก็บอกว่า太好看了太好看了นะคะก็สุดท้ายตัวอย่างนี้หวังเหล่าชื่อเสีย的汉字汉字คือตัวหนังสือจีนหรือตัวอักษรจีนใช่ไหมคะเสีย的汉字ก็คือตัวอักษรจีนที่เขียนเนี่ย ของใครหวังเหล่าชื่อนะคะ หวังเหล่าชื่อก็คืออาจารย์หวัง ตัวหนังสือของอาจารย์หวังเนี่ยเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะตามด้วยคำว่า怎么样怎么样นะหวังเหล่าชื่อเสีย的汉字怎么样ตัวหนังสือที่อาจารย์หวังเขียนเป็นยังไงเขาบอกห่าวค่ะ ถ้าแกเขียนได้ไม่ค่อยดีเราก็จะตอบว่าอู太好ไม่ค่อยดีนะคะแต่ถ้าแกเขียนได้ดีมากๆเราก็จะตอบว่า太好了นะคะ太好了他写的汉字太好了นะตัวหนังสือจีนที่อาจารย์หวังเขียน太好了ดีมากๆค่ะ มาดูกรุ๊ปย่อย 3-4 คนนะคะ小组活动อันนี้ก็แบ่งกลุ่มแล้วให้ใช้ประโยคต่อไปนี้ฝึกพูดกันเช่น A บอก昨天北京天气好吗天气好吗หมายถึงอากาศดีไหม ถามเมื่อไหร่ เมื่อวานค่ะ 昨天เมื่อวานที่ไหนคะเป่ยจิงปักกิ่ง เมื่อวานนี้ค่ะที่ปักกิ่งอากาศดีไหมนะก็ถามเช่นนี้ B บอก昨天很好เมื่อวานนี้ดีมากเป็นไง不冷不热ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อน นะคะเมื่อวานอากาศดีมากค่ะเมื่อวานอากาศ ดีมากนะไม่หนาวไม่ร้อนนะแล้วก็มีการถามวันพรุ่งนี้ด้วยว่า明天会下雨吗明天会下雨吗พรุ่งนี้ฝนจะตกไหมคะ明天คือพรุ่งนี้会下雨吗มีโอกาสไหมเนี่ยฝนจะ ตกไหม นะ明天会下雨吗เขาตอบว่า明天不会ไม่หรอก不会下雨นะพรุ่งนี้ฝนจะ ไม่ตก ค่ะฝนจะไม่ตกค่ะ นะคะอันนี้คือตัวอย่าง ตรงนี้ก็เป็นการทำสำรวจนะคะให้ทำกับเพื่อนๆสำรวจดูว่าสภาพอากาศแต่ละที่เป็นยังไงเช่นตรงนี้ค่ะตี้หมิงสถานที่นะคะชื่อที่ไหน昨天天气อากาศเมื่อวานสภาพอากาศเมื่อวาน昨天นะคะเมื่อวาน今天วันนี้ค่ะ今天天气อากาศวันนี้เป็นอย่างไรนะคะอากาศวันนี้ จากนั้น明天天气นะคะอากาศวันพรุ่งนี้ค่ะสภาพอากาศพรุ่งนี้นะตัวอย่างนี้เขาก็บอกว่า A1 สถานที่คือเป่ยจิงปักกิ่ง สภาพอากาศเป็นยังไงคะ很好ดีมากนะคะแต่今天怎么样今天不太好อากาศไม่ค่อยดีค่ะ แล้ว明天นะพรุ่งนี้ล่ะ明天不好เลยค่ะไม่ดีเลยเพราะอะไร很冷หนาวมาก นะทีนี้เราลองทำสำรวจของเชียงใหม่เราดูนะเชียงใหม่ตัวอย่าง ชิง ไม่ นะคะ QI นะชีอิงชิง 清迈昨天天气怎么样ตอบว่า很热ร้อนมากค่ะ นะ昨天清迈很热นะร้อนมาก แล้ว今天天气怎么样今天天气很好วันนี้ดีค่ะ现在很好นะ อากาศดีก็คือ不冷不热นะ ไม่ หนาว ไม่ ร้อน不冷不热ไม่หนาว ไม่ร้อนนะ明天呢明天ก็有点冷นะรู้สึกจะหนาวนิดๆก็คือจด明天冷ค่ะพรุ่งนี้จะหนาวนะคะ หนาว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ